สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาอยู่ในบรรยากาศของห้องอบรมสัมมนานะครับ ใครก็ตามนะครับที่เป็นผู้จัดการมือใหม่เพิ่งขึ้นมาเป็นผู้จัดการต้องดูคลิปนี้ครับ เพราะคลิปนี้จะให้ 8 ทักษะที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในการขึ้นเป็นผู้จัดการใหม่ครับ สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่ในบรรยากาศของห้องอบรมสัมมนานะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังสำหรับใครนะครับที่กำลังขึ้นมาเป็นผู้จัดการ แล้วก็ไม่มั่นใจว่าตนเองเนี่ยจะทำยังไงดีนะครับมืด8ด้านนะบางคนเองก็เสียกำลังใจ แล้วก็ไม่อยากเป็นผู้จัดการอย่างน่าเสียดายครับ เพราะฉะนั้นเองอย่าหลีกหนีนะครับ เรากลับมาพัฒนาทักษะที่สำคัญที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในการที่จะเป็นผู้จัดการ มือใหม่หรือผู้จัดการระดับต้น ง่ายๆครับ 8 ทักษะเรานำไปฝึกเรียนรู้แบบทันทีทันใด และสามารถที่จะนำไปใช้ได้เลย เพราะฉะนั้นเองพวกนี้มันมีหลักอยู่ ผมเองเนี่ยสมัยก่อน ผมเป็นผู้จัดการต้องบอกว่าเป็นผู้จัดการตั้งแต่อายุ 27 นะครับ ใช้เวลา 5 ปีในการขึ้นเป็นผู้จัดการ แล้วก็ดูแลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตอนนั้นเองต้องบอกว่า ดีใจปนเสียใจ คำว่าดีใจปนเสียใจก็คือว่าดีใจที่ได้เลื่อนตำแหน่ง แต่ก็เสียใจที่แล้วเราจะทำอย่างไรกับตำแหน่งนี้ เราจะทำอย่างไรไม่ให้คนรอบข้างเราเนี่ย เขาคาดหวังแล้ว เขาคาดหวังมาก เราก็กลัวความผิดหวังว่าเราจะไปทำให้งานเขาเสียหรือเปล่า ใจเย็นๆครับ ค่อยๆมาฝึกกัน ค่อยๆมาเรียนรู้กัน มี 8 ทักษะสำหรับการเป็นผู้จัดการระดับต้นหรือผู้จัดการมือใหม่ แต่ก่อนนะครับ ใครเอาปากกามาจดก็จด ใครจดไม่ทันไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมใส่เขาเรียกว่าลิงก์ไว้ข้างใต้นะฮะ แล้วก็ใส่ QR code สแกนแล้วก็ไปอ่านกันนะ ให้จุใจจะได้ไม่ต้องมานั่งจด ฟังเพลินๆนะ ได้ประเด็นได้ใจความ แล้วก็ไปอ่านบทความเพิ่มสำหรับใครที่อยากจะติดต่อก็มีอีกหนึ่ง QR code ที่จะใช้ในการติดต่อผมได้ โอเคไหมนะ จะได้ไม่ต้องจด ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปนะครับ กดแจ้งให้เพื่อนๆ หลายองค์กรก็เอาคลิปเราไปนะครับ เปิดในโรงงานบ้าง เปิดไป ในบริษัทบ้าง ขอบคุณมากนะครับ เปิดได้เลยนะ เรามีความรู้เราก็กระจายกันไป ให้ทุกคนได้รับรู้พร้อมๆกัน นะ คราวนี้เรามาดูกันว่าณวันแรกนะครับ วันแรกของการขึ้นมาเป็นผู้จัดการระดับต้น Day 1นะฮะ วันที่ 1 เราเดินไปเรื่อยๆนะครับ เราทำไปเรื่อยๆฮะ สิ่งแรกนะครับที่เราจำเป็นอย่างยิ่ง เรากลับมาทบทวนตัวเราเองก่อนว่า เรามีจุดอ่อนอย่างไร เรามีจุดแข็งอย่างไรสำคัญที่สุดนะครับ ทักษะของการเป็นผู้จัดการระดับต้น การเป็นผู้จัดการมีทักษะแตกต่างกับคนที่ทำงานในระดับปฏิบัติการ เพราะคนที่ทำงานในระดับปฏิบัติการก็ลงมือทำครับนะ ลงมือทำ ถ้าเป็นช่างก็ลงมือซ่อมเครื่องไป แต่คนที่เป็นผู้จัดการจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเอาทักษะของเราเนี่ยไปบริหารให้เขาทำงานตามเป้าหมายหรือตามความคาดหวังที่องค์กรกำหนดไว้ คราวนี้นะครับมาดูกันนะครับว่าทักษะสำคัญนะครับทักษะที่1สำหรับคนที่เป็นผู้จัดการระดับต้นที่ต้องรู้คือทักษะการสื่อสาร นะโดยเฉพาะการสื่อสารเพื่อการโน้มน้าวใจหลายคนเองพูดไม่เป็นสื่อสารไม่เป็นแล้วก็บอกว่าตัวกูของกูเป็นแบบนี้นะฉันก็เป็นของฉันอย่างเงี้ยนะเคยพูดยังไงก็พูดอย่างนั้นวันที่คุณเป็นพนักงานคุณพูดได้ฮะ คุณอาจจะพูดจาไม่เพราะคุณอาจจะพูดจาไม่เข้าหูใครคุณอาจจะพูดจาขวานผ่าซากคุณทำได้ แต่เมื่อนะครับคุณขึ้นมาเป็นผู้จัดการจำเป็นอย่างยิ่งที่คุณต้องมีปิยวาจาคำว่าปิยวาจาก็คือวาจาที่เป็นเขาเรียกว่าฟังแล้วรื่นหู คนฟังแล้วรู้สึกว่าอยากจะช่วยคุณในการทำงาน จำไว้นะฮะอันเองการมีทักษะที่สำคัญก็คือทักษะของการสื่อสารพูดได้พูดเป็น และพูดให้นะฟังแล้วรื่นหูทำให้คนฟังที่อยู่รอบข้างรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะมาช่วยคุณอยากจะมาเป็นกองกำลังที่สำคัญอยากจะมาเป็นแนวร่วมในการที่จะทำงานให้ประสบความสำเร็จไปด้วยกัน ทักษะที่2ครับนะ ทักษะของการตั้งเป้าหมาย อย่าลืมนะครับใครที่จดไม่ทันไม่เป็นไรฟังไปเพลินๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวสแกน QR Code เข้าไปอ่านบทความเพิ่มตรงนั้นจะเป็นการขยายเนื้อหาที่ผมอธิบายให้ฟัง นะ ข้อที่2คือทักษะของการตั้งเป้าหมายในลักษณะของการทำงานเนี่ย หลายคนทำงานในระดับปฏิบัติการนะลงไปทำงานบ้างอะไรบ้างนะไม่เคยมีเป้าหมายในชีวิตไม่เคยมีเป้าหมายในการทำงานไม่รู้เลยครับว่าวันนี้พรุ่งนี้จะทำอะไรเพราะอะไรครับเพราะส่วนใหญ่จะทำงานตามคำสั่งหัวหน้าสั่งยังไงก็ทำตามแบบเนี้ยทำไปทำไปทำไปนะก็ไม่ได้ผิดนะถ้าคุณเป็นระดับพนักงานปฏิบัติการแต่วันที่คุณเป็นผู้จัดการไม่ได้แล้วครับเพราะอะไรครับเพราะทุกคนเขารอคุณอยู่ เมื่อเขารอคุณอยู่เป็นไงถ้าคุณไม่มีเป้าหมายทุกอย่างไม่ชัดเจนนะจะทำไปเพื่ออะไรจะทำงานเสร็จเมื่อไหร่จะทำอย่างไรไม่มีใครตอบได้เพราะฉะนั้นเมื่อเป้าหมายไม่ชัดเจนทุกคนก็จะอยู่ในภาวะที่เรียกว่าสับสนไม่ชัดเจนทำงานไม่ถูก เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดครับจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องหัดตั้งเป้าหมายให้เป็น โอเคนะฮะเป้าหมายในการทำงานเป้าหมายให้ทีมงานเป้าหมายให้ตนเองทุกอย่างต้องเป็นเป้าหมายหมด ทักษะที่3เป็นทักษะที่สำคัญอย่างที่ผมบอกไว้นะฮะตั้งแต่แรกก็คือว่าการเป็นหัวหน้างานการเป็นผู้จัดการการเป็นผู้จัดการระดับต้นการเป็นผู้จัดการมือใหม่เป็นเรื่องสำคัญก็คือว่าอย่าลงไปทำเองทั้งหมดเพราะเราไม่ใช่พนักงานระดับปฏิบัติการเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมอบหมาย การมอบหมายงานก็เป็นทักษะนะครับไม่ใช่อยู่ดีๆไปบอกว่าเฮ้ยเอ็งทำนี่เฮ้ยมึงทำนู่นเฮ้ยแกทำนั่นไม่ใช่นะเขาก็มีความรู้สึกพนักงานเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมามอบหมายแบบนี้ไม่ใช่ละเพราะฉะนั้นเองหลักสำคัญที่สุดคือเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีทักษะในการมอบหมายงานนะจะมอบหมายงานอย่างไรให้คนฟังและเข้าใจชัดเจนและอยากปฏิบัติตาม เห็นไหมฟังแล้วเข้าใจชัดเจนแล้วก็อยากปฏิบัติตามเพราะฉะนั้นเองทักษะของการมอบหมายงานก็ต้องฝึกครับ ต้องมาเรียนรู้ต้องฝึกอย่าลืมนะใครที่ฟังไม่ทันไม่เป็นไรใครจดไม่ทันไม่เป็นไรนะสแกน QR code แล้วเข้าไปอ่านเนื้อหาแบบจุกๆนะให้อ่านเต็มเลย นะทักษะที่ 4 เป็นทักษะ ที่ให้การสนับสนุนและคำแนะนำกับพนักงานอย่าลืมนะครับว่าพนักงานเองก็เหมือนน้อง เขาถึงใช้คำว่าลูกน้องเป็นทั้งลูกด้วยและเป็นน้องด้วยนะเพราะฉะนั้นเองทุกอย่างที่เขาทำเขาอาจจะมีปัญหาเขาอาจจะมีอุปสรรคเขาอาจจะเดินต่อไม่ได้สิ่งที่เขาต้องการจากเราคืออะไรครับเขาต้องการให้หัวหน้าเขาหรือผู้จัดการระดับต้นให้คำแนะนำกับเขาอย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้นเองหน้าที่เราครับจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องให้การสนับสนุนให้คำแนะนำนะอย่างถูกต้องด้วยเพราะถ้าเราสนับสนุนเขาเราให้คำแนะนำเขาผิดทุกอย่างจะผิดหมดเลย นะเห็นความสำคัญไหมฮะคนที่เป็นผู้จัดการคุณจำเป็นอย่างยิ่งนะฮะต้องมีความรู้ที่เพียงพอในการที่จะให้คำแนะนำแล้วก็สนับสนุนเขา ทักษะถัดไปครับเป็นทักษะ ที่ 5 ก็คือการแค่แก้ข้อขัดแย้งตอนที่เราเป็นวัยรุ่นฮะตอนที่เราเป็นพนักงานเราอาจจะทะเลาะกับคนนู้นทะเลาะกับคนนี้ไม่พอใจแผนกนู้นไม่พอใจแผนกนี้นะบางครั้งเกิดความรู้สึกเคืองกันหงุดหงิดบ้างนะฮะไม่พอใจบ้างนั่นคือพนักงานระดับปฏิบัติการทำได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพนักงานเป็นผู้จัดการทำไม่ได้ครับ เราต้องห้ามศึกครับเราต้องอย่าศึกอย่าให้มีปัญหาอย่าให้มีข้อขัดแย้งภายในเพราะฉะนั้นเราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องใช้ conflict management หรือการบริหารข้อขัดแย้งอย่าให้เกิดเขาเรียกว่าทะเลาะกันภายในเพราะเมื่อไรก็แล้วแต่ที่เกิดการทะเลาะกันการทำงานมันจะไม่รื่นไหลมันจะไม่เดินไปข้างหน้ามันจะติดขัดมันจะเรียกว่าช้าๆนะเพราะอะไรครับเพราะมัวแต่ไปทะเลาะกันนะอย่าทะเลาะกันครับหน้าที่เราคือเราต้องสู้กับคู่แข่งขันไม่ใช่มาทะเลาะกันเอง ทักษะที่ 6 ครับ นะใจเย็นๆนะครับใครที่จดไม่ทันอย่าลืมนะสแกน QR code แล้วก็ไปอ่านข้อมูลแบบจุกๆนะครับหรือใครอยากติดต่อก็สแกนอีก QR code หนึ่งติดต่อมาพูดคุยกันมาปรึกษากันมาแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับทักษะถัดไปก็เป็นทักษะที่เรียกว่าเป็นการสร้างขวัญกำลังใจเป็นแรงกระตุ้นที่ให้พนักงานรู้สึกฮึกเหิม อยากทำงานด้วยอยากลุยด้วยอยากทำด้วยเพราะฉะนั้นเองสำคัญที่สุดคือจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีทักษะในการที่จะสร้างขวัญและกำลังใจทำให้เขาเกิดความรู้สึกว่าอยากจะทำงานทุ่มเทในการทำงานแล้วก็เป็นไง นะพร้อมที่จะทำงานควบคู่ไปกับเรา นะครับทักษะที่ 7 ครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพัฒนาทีมงานสอนทีมงานทำให้เขามีความรู้ที่ดีพอในการที่จะมาพัฒนางานให้เรา นะอย่าลืมนะครับถ้าเรามีความรู้ไม่ดีเราก็จะสอนงานเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นเองคนที่เป็นผู้จัดการจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีทักษะที่ดีพอในการที่จะสอนงานเขาให้เขาพร้อมที่จะทำงานให้เราอย่างเต็มที่ นะฝึกฝนตัวเองนะฮะพัฒนาตัวเองแล้วเอาความรู้ไปสอนน้องนะครับไปสอนทีมงานไปทำให้เขามีความรู้ ที่ดีพอในการที่จะมาพัฒนางานอย่าหวงงานนะครับอย่าเขาเรียกว่าไม่บอกความรู้เขากลัวเขาจะเก่งกว่าไม่ต้องกลัวครับยังไงก็แล้วแต่เขาก็เป็นลูกน้องเรา โอเคนะครับ ทักษะสุดท้ายเป็นทักษะที่8ที่จำเป็นฮะสำหรับผู้จัดการระดับต้นใครที่เป็นผู้จัดการระดับต้นต้องดูคลิปนี้ฮะหรือบางครั้งคนที่เป็นผู้จัดการระดับสูงก็จำเป็นต้องรู้นะฮะว่าไอ้8ทักษะเนี่ยเอาไปใช้ในการพัฒนาใครจดไม่ทันก็สแกน QR code เข้าไป ทักษะที่8คือเป็นทักษะที่ใช้ในการยืดหยุ่นและปรับตัวต้องบอกว่าปัจจุบันเอง change management การบริหารการเปลี่ยนแปลงโลกมันเปลี่ยนไปเร็วฮะถ้าเราไม่เปลี่ยนนะเขาก็จะเปลี่ยนเราเพราะฉะนั้นเองคนที่เป็นผู้จัดการจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีความรู้ที่มากพอในการที่จะพัฒนาตนเองนะครับในการที่จะเข้าใจสถานการณ์และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่ใช่มีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บเราก็เป็นไง งงๆมึนๆตามไม่ทันแล้วก็โทษนู่นโทษนี่โทษนั่นแต่ไม่เคยโทษตัวเองว่าตนเองนั้นเองไม่ยืดหยุ่นที่ดีพอแล้วไม่สามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป นะอันนั้นเป็นทักษะสำคัญนะฮะ8ทักษะเอาไปใช้อย่าลืมนะครับใครที่เป็นผู้จัดการใครชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับก็จะมีคลิปดีๆแบบนี้เอามาถ่ายทอดวันนี้อยู่ในห้องบรรยากาศห้องอบรมนะครับก็เลยถือโอกาสอัดคลิปมาเพื่อจะนะให้ผู้จัดการระดับต้นหรือว่าผู้จัดการมือใหม่เองนั้นเองสามารถที่จะเอาความรู้ไปทำงานได้อย่างทันทีนะอย่าลืมนะครับใครจดไม่ทันก็สแกน QR Code วันนี้ต้องไปก่อนครับพบกับผมดร.สุรชัย โฆษิตบวรชัยในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ